ถ้าหากว่ามีกลิ่นเนี่ยเชื่อแน่ว่าหลายๆคนต้องการที่จะดูแลหรือว่ารักษาด้วยตัวเองอาจจะหมั่นล้างหมั่นส่วนล้างบางคนคุณหมอทาแป้งหรือว่าพรมน้ำหอมก็มีแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ทำได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆการล้างนะคะล้างบริเวณน้องสาวของเราเนี่ยนะคะก็คือใช้เป็นน้ำเปล่าได้นะคะน้ำเปล่าล้างจริงๆน้ำเปล่าเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเพียงพอแล้วนะคะสำหรับการล้างทำความสะอาดบริเวณน้องสาวเนาะหรือว่าถ้าใช้เป็นสบู่นะคะก็เป็นสบู่อ่อนๆนะคะสบู่ที่แบบล้างเฉพาะภายนอกของเราก็คือบริเวณหัวหน้านะคะแค
ค่ะ อืม ค่ะ
มใหญ่นะแล้วก็แคมเล็กที่มันอยู่ข้างนอกเนาะเราไม่จำเป็นต้องแหวกนะคะหรือว่าส่วนล้างเข้าไปนะคะล้างเข้าไปในช่องคลอดของเราเนาะเพราะว่าเอาจริงๆคือจริงๆต้องบอกว่าในช่องคลอดของเราอ่ะมันไม่ได้สะอาด
อืม
100% มันจะมีแบคทีเรียที่ทำให้แบคทีเรียดีกับไม่ดีอยู่แล้วเนาะซึ่งมันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างแบบสันตินะคะแต่เมื่อไหร่ที่
ค่ะ อา
เราทำการความสะอาดโดยการไปล้วงนะคะหรือว่าใช้สารอะไรส่วนช่องคลอดเนี่ยมันจะทำให้มันเสียสมดุลเนาะแล้วพอเสียสมดุลปุ๊บแบคทีเรียที่ดีอะค่ะมันจะตายส่วนแบคทีเรียที่ไม่ดีมันก็จะโตขึ้นมากขึ้นทำให้เกิด
ค่ะ
ตกขาวผิดปกติหรือมีการติดเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นล้างภายนอกก็พอยกเว้นว่าโอเคเวลาที่บางทีเวลาที่เรามีประจำเดือนหรือว่าออกกำลังกายหนักๆอย่างเงี้ยบางทีมันเราต้องการล้างมากๆล้างทำความสะอาดมากอาจจะใช้แบบสบู่หรืออะไรพวกนี้ได้เป็นบางครั้งบางคราวแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้แบบทุกวันนะคะ
รักคืออะไร